ผัดกระเพราเนื้อ เห็ดฟาง เนื้อก็เป็นเนื้อวัวนะครับใช้เนื้อสัน เอามาหั่นบางๆหั่นบางๆนะครับก็จะทำให้ ไม่เหนียว ก็ซอยหั่นบางๆนะครับบางเฉียบเลย เวลาเคี้ยวก็จะเคี้ยวง่ายๆ เห็ดฟางก็ หั่นครึ่งแล้วก็ หั่นอีกครึ่งเลยเพราะว่า ใหญ่มาก พริกวันนี้ก็พริกเหลืองกับพริกแดง กระเทียม พริกกระเทียมที่โขลกไว้ หอมดีแล้วก็ใส่เนื้อลงไปเลย เนื้อเกือบสุกแล้วนะครับก็จะใส่เห็ดฟาง น้ำเปล่านิดหน่อย ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม น้ำตาล ผัดกะเพราเนื้อง่ายๆแบบนี้แค่ซอสลุงหนวดฝาส้มกับซอสหอยนางรม จบ ใบกะเพราใส่เยอะๆหอมอร่อยดี ไปแล้วก็ ผัดต่อเลย ผัดไปนานนะครับผัดไปนานก็ ปิดไฟได้พอละพอพอ จบ ผัดกะเพราเนื้อเห็ดฟางพร้อมขึ้นโต๊ะ รับประทานแล้วครับ สวยงาม น่ารับประทานจริงๆ ผัดกระเพราเนื้อเห็ดฟาง ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ กับเด็กชายปามี่นะครับ ปามี่ก็ ตักเนื้อ เห็ดฟาง ข้าวก็เป่ามาแล้วนะครับแต่เพื่อความชัวร์ก็ เป่าอีกที เรียบร้อย เข้าปากได้ เข้าปากแล้ว กำลังเคี้ยว เคี้ยวอย่างตั้งใจ เคี้ยว ไปครับไปครับ โอ้โห นี่นะครับเนื้อกับเห็ดฟาง เนื้อก็ หั่นบางๆนะครับก็จะได้นุ่มๆไม่เหนียว หั่นหนาก็จะเหนียว